ดีนะครับ วันนี้ผมโปรออฟก็ มาไลฟ์กันในส่วนในเรื่องของเรื่องแขนตึงใช่ไหม โอเคก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะได้ไลฟ์ในเรื่องของการหน้านิ่งไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยในส่วนของ แขนตึงนะครับ ถ้าเกิดใคร เข้ามาแล้วก็ รบกวนช่วยกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเหมือนกับว่า มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า แขนตึงนะครับ มันเป็นคำที่เราเข้าใจมันว่าอย่างไรบ้างนะครับ เพราะทุกวันนี้ผมก็จะเห็นว่า ทุกคนก็จะเวลาจะสอนกอล์ฟกันนะครับ ก็จะดูสิ่งแรกก่อนก็คือหน้านิ่งไหม อันที่สอง แขนตึงหรือเปล่านะครับ มันก็ เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ เป็นเรื่องของที่เรามองออกกันง่ายๆก่อนว่าหน้าไวแน่นอนและถ้ามันจะตีกอล์ฟไม่ดี อีกอันหนึ่งโจทย์อีกอันที่สองก็คือ แขนไม่ตึงนะครับ คราวนี้เนี่ยบางทีผมก็มีความรู้สึกว่า ปัญหานะมันไม่ได้อยู่แค่หน้านิ่งกับแขนตึงนะครับ กอล์ฟอะมันอยู่ที่ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ แล้วบางทีแต่ละคนก็ จะได้รับหรือว่าจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ได้พูดถึงกันมาว่า มันจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้เราตีกอล์ฟได้ดีขึ้นนะครับ โจทย์2คนโจทย์2จะบอก2คนก็ไม่ได้ โจทย์2อย่างก็คือ จำเลย2อย่างก็คือ นั่นแหละหน้านิ่งอีกอันนึงก็คือ เป็น แขนไม่ตึงนะครับ วันนี้เรามาลองดูก่อนคำว่าแขนตึงในความหมายของแต่ละคนนะครับ จริงๆนะ ในแนวลึกๆนะครับ มีความ เป็นแนวทางทัศนคติทางบวกนะครับ คือเราเห็นระดับโลกใช่ไหมฮะ หรือว่าระดับ professional ทั้งหลายที่เป็น touring world หลายๆคนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็ดีนะครับ ก็ จะเห็นว่าเขาแขนตรงกัน แขนตึงกันโทษที แขนตึงกัน ตึงตลอดเวลานะครับ ไม่มีการ ปล่อยให้งอเลย ว่าง่ายๆนะครับ ตรงตลอด ตึงตลอดเวลา นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เรา เห็นนะครับ บางทีเราจะเห็นภาพที่เป็นวิดีโอ ใช่ไหมครับ slow motion ใช่ไหมครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหยียดฟึบแขนตึง หรือว่าตอน sit up แขนตึงนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราลองมาสังเกตดูนะ ผมอยากจะให้ แนวทางหรือว่าแนวคิดนิดนึงว่า การที่เราจะสังเกตคนที่แขนตึงเนี่ยให้สังเกตยังไงนะครับ เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการสังเกต อยากจะให้นักกอล์ฟช่วยกันสังเกต แล้วก็เอาวิธีนี้ ไปลองดูไปลองทดสอบดูว่าเอ้ยมันตึง ด้วยอย่างที่เราพูดกันมาหรือเปล่านะครับ อันแรกนะครับ ถ้าแขนตึงนะครับ ผมเห็นเลยทุกคนจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นยังไงดีล่ะ มันจะอย่างเงี้ย แขนตึงแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะ เห็นไหมครับ จะเห็นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปล่อยไหลลง โอเค แขนตึง ครับ แขนตึง เป็นไง ตึงไหม ตึงนะ โอเค นะครับ จริงๆแล้วคำว่าตึง ตึงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตึง เกร็ง มันเหมือนกันหรือเปล่า มาลองตามมาดูครับ โอเค คราวนี้ลองมาดูนะครับว่า เมื่อกี้ที่เราค้างกันไว้ก็ในส่วนของที่ว่า ถ้าเรา บอกว่ามันตึง โอเค ตึง ตึงแล้วไม่เก่ง ตึงแล้วไม่เก่ง น่าคิดนะครับ คุณกอบกิจ ตึงแล้วไม่เก่ง เอาง่ายๆนะครับ ถ้ากรณีที่เราแขนยืดออกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันตึง ถ้ามันตึงนะครับ สังเกตแขนตรงนี้นะครับ แขนตรงนี้นะครับ ถ้ามันตึงนะครับ ตรงนี้จากแขนที่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันจะงอไหมครับ เห็นไหมครับ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันตึง อันนี้แหละ ตึงและเก่ง ถ้าแขนใคร ตรงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วตึง แล้วมันจะเป็นมุมหัก เห็นไหมครับ มันจะเป็นมุมหักนะครับ มันจะเป็นมุมหัก เอาดูใหม่อีกทีนะครับ แขนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้แขนตรงธรรมดานะครับ ตึง แล้วตึงแบบไหนไม่เก่งครับ น่าคิดไหม ตึงแบบไหนไม่เก่งครับ ตึงแบบไหนไม่เก่ง โอเค เอาง่ายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีการ จับอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเรากำ นะครับกำหรือมีการเคลื่อนไหวนะครับ มือเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเปลี่ยนมือเป็นอย่างนี้ 2 นิ้วสู้ตาย นะครับ ระหว่างที่มืออยู่อย่างนี้แล้วเคลื่อนมาอย่างนี้3นิ้วนี้มันเคลื่อนใช่ไหมครับ ฉะนั้นการที่เคลื่อนเราสั่งไหมฮะเราสั่งการมันเนาะ งั้นระบบของเราเนี่ยสั่งการให้มือมันทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับแสดงว่าการทำนู่นทำนี่เนี่ยกล้ามเนื้อมันมีการขยับใช่ไหมครับ พอมีการขยับแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีสารอาหาร หรือว่าไม่มีอะไรไปหล่อเลี้ยง กล้ามเนื้อชิ้นนั้นๆนะครับเพราะกล้ามเนื้อชิ้นนั้นมันจะถูกสั่งด้วยระบบประสาทใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อจะมีการหดรัดถูกไหมฮะหดรัดมันถึงจะเคลื่อนไหวได้ทั้งหดยืดหดยืดนะครับฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนเข้าไปเนี่ยเพื่อให้มันมีพลังงานในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือมันผ่านระบบ ไหลเวียนเลือดหรือว่าเส้นเลือดไปเส้นเลือดเล็กแล้วไปสู่เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดฝอยก็เข้าไปสู่จุด เส้น ระบบตรงนั้นกล้ามเนื้อตรงนั้นนะครับเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนไหว ฉะนั้นถ้าเราเกร็งครับถ้าเรามืออย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเกร็ง ตรงเกร็ง นี่ตรงเกร็งนะครับ เห็นไหมครับตรง เกร็ง เห็นก้อนเนื้อกล้ามเนื้อก้อนนี้ไหมครับดูนะครับตรงเกร็ง ตรงเกร็ง ตึง ตึงแล้วไม่เกร็ง ยังไงดีอะ แต่กระดูกเห็นไหมถ้ามันตึงนะมันตึงแล้ว งอแขนมันจะงอไปอย่างนี้แต่ผมเห็นส่วนใหญ่นะก๊อฟจะเป็นอย่างนี้ครับตึงแล้วไง มันจะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับมือก็จะกิฟก็จะกลับอย่างนี้ก็กลายเป็นสตรองแล้ว ปัญหาก็จะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเรา บอกว่าแขนทำยังไง ตึง แล้วไม่เกร็ง นะครับหรือว่าเกร็งแล้วไม่ตึง มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับมันเกิดจากภาพที่เราเห็น การถ่ายวิดีโอ slow motion แล้วก็ภาพนิ่งนะครับ เราจะเห็นภาพนิ่งว่าเป็นช็อตช็อตช็อตว่ามันตรงและตึงตลอดเวลาใช่ไหมฮะ แต่นะครับแต่แนวทางหนึ่งที่แบบอยากจะลองให้เอาไป เขาเรียกว่า ไม่ได้เถียงนะครับว่าแขนตึงมันไม่ดีนะครับแต่ผมว่ามันแขนตึงเนี่ยมันทำให้การตึงการหดรัดกล้ามเนื้อตรงนั้นนะครับ มันจะต้องมีเลือดวิ่งเข้าไปแล้วครับในการที่เราเกร็งหรือว่าเรากำหรือว่าเราตึงนะครับแทนที่จะปล่อยให้มันอยู่เฉยๆ เลือดไหลเวียนปกติ นึกออกไหมครับแต่ว่าก่อนตีเราไปเกร็งแล้วแสดงว่าเลือดมันวิ่งไปตรงจุดที่มันเกร็งหรือว่ามันกล้ามเนื้อมันหดละนึกออกไหมครับฉะนั้นพลังงานที่ก่อนจะ take away เราก็เสียไปส่วนหนึ่งละ นะครับ แล้วเวลา impact นะฮะ ถ้าตึงแล้วตอน Impact อ่ะต้องเป็นโคตรตึงใช่ไหมครับ ใช่ไหม ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าตอน Impact มันจะต้องมาแล้วมันก็ต้องตรงแล้วก็ต้องตึงกว่าตอนที่ set up นะครับ ถูกไหม ทั้งนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ให้เรารู้สึกว่า มันเหยียดออก แล้วก็หย่อนจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งที่เราเช็คได้คือหัวไหล่นะครับบางคนมาปุ๊บพอตึงปุ๊บ จะมีอย่างนี้ครับ ไหล่จะห่อขึ้นมานะครับ ไหล่จะห่อขึ้นมา อย่างนี้นะฮะ พอไหล่ห่อขึ้นมาปุ๊บ เป็นไงครับ หลังเราก็จะ ห่ออย่างนี้เก่ง คอจะหดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราปล่อย แล้วก็ปล่อยหย่อนแขนลงไปสบายๆนะครับ หย่อนแขนลงไปสบายให้มันแหงลงสบายๆนะครับ จับคลิป ให้มัน พอดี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 แล้วก็หย่อนลง นะครับ นี่ครับถ้าหย่อนลงธรรมดาแขนเราก็จะตรง วิธีหนึ่งนะครับผมจะแนะนำให้นักกอล์ฟช่วยลองไปลองทำดูนะครับก็คือพอเราจับคลิปแล้วเนี่ยให้เรา ลองทำอย่างนี้ดูนะครับ งอศอกเข้างอศอกออกนะครับ จากคนที่อยู่อย่างนี้นะครับ จากคนที่อยู่อย่างนี้นะครับพอเรางอศอกเข้าปุ๊บงอศอกออก เหยียดออกไปนะครับ แนวหลังมือนะครับ ศอกแล้วไหล่ตรงนี้ครับมันจะกลับมาอยู่ใน ระนาบที่ผมแนะนำนะครับ พอเรายืดทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลืมไปไม่ห่อไหล่พูดถึงห่อไหล่เมื่อกี้ห่อไหล่ไปเลยปึ๊บ นะครับ ลองหดดูแล้วก็ เหยียดออกไปนะครับ เห็นไหมครับแนวหลัง ศอก แล้วก็ไหล่ก็จะอยู่ในระนาบที่ ควรจะ โอเค <laughs> เมื่อเรายืนแล้วเราห้อยเราแหงแขนลงไปนะครับ มันก็จะไม่มีการอาการเกร็ง พอไม่มีการเกร็งแล้วเนี่ยสารอาหารมันจะไม่วิ่งเข้าไปจุดตรงนั้นหรือว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นนะครับ สังเกตว่านักกอล์ฟหลายๆคนนะครับที่มีฝีมือดีนะครับเขาจะ set up เสร็จแล้วเขาจะ relax จุดข้อต่อทุกจุด ก่อนการ take away เสมอนะครับ ยิ่งฝีมือดีมากๆเนี่ยลองไปสังเกตดูดีๆนะครับเขาจะ relax ตั้งแต่ตอน ก่อนเดินเข้า ตั้งแต่สวิงลม สวิงลมนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหวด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 แรงๆนะครับ พอหวดแรงๆแรงๆพอเดินเข้าไปแล้ว heart rate ยังไม่ลงครับตีไปอีกฟึบโอ้โห นะครับมันก็ยิ่งทำให้มีอาการล้าสะสมนะครับฉะนั้นเนี่ยพอเรา เปลี่ยนจากแขนตึงเนี่ยลองมาพูดว่าเฮ้ยแค่ตรงๆหย่อนๆลง มันจะโอเคกว่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองเป็นไอเดียดู เพราะว่าแขนตึงเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่มันเป็น จำเลยที่ถูกบอกว่า คือนักกอล์ฟตีไม่ดีจะมี2อย่าง หน้าไม่นิ่ง แขนไม่ตึง นะครับ จริงๆแล้ว2อย่างนี้มันไม่ได้บอกว่านักกอล์ฟคนนั้นไม่ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องทำให้มันแขนตึง นะครับ แขนตรงธรรมดาไม่ต้องเกร็งนะครับ ตึงแต่ไม่เกร็ง ผมว่า ตึงแต่ไม่เกร็งมันก็งงอยู่นะ มันก็แปลกๆนะครับ ถ้าตรงแล้วไม่เกร็งก็โอเค ตึง ตรงเปลี่ยนเป็นตรงดีกว่าไหมฮะ <laughs> นะครับขอโทษทีถ้าเกิดใครไม่รู้สึก ไม่อินกับตรงนี้นะครับผมอาจจะอินไปคนเดียวก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าผมได้ยินประโยคนี้มาเป็น10กว่าปีนะครับ ตั้งแต่ ผมเริ่มเล่นกอล์ฟเมื่อ14ปีที่แล้วนะครับ ผมยังมีความรู้สึกว่า2อย่างนี้มันยังอยู่ที่เดิมนะครับ มันไม่ได้ถูก ไม่ได้ว่าพัฒนานะครับ ไม่ได้ถูก อธิบายให้มันชัดเจน อยู่กับการตึง อยู่กับการแข็งเกร็ง อยู่กับสิ่งที่มันต้องตอกย้ำแล้วก็ตึงตรง แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกล่องนะครับ มันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะต้องกึ่งตึงแขนเกร็งเป๊ะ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 แล้วทุกคนจะต้องขึ้นไม้ให้มันถูกเป๊ะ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  half swing ต้องเป๊ะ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 อะไรทำนองนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกอล์ฟมันอยู่ที่การเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวไปมา ไปไปมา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 ไปไปนะครับ เราฝึกกับการเคลื่อนไหวกันดูบ้างนะครับ บางทีเราไปอยู่กับที่มันจะต้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจะต้อง ทำให้เกมกอล์ฟเกมนี้เนี่ยมันยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เก่งนะครับ ถ้าเราไม่เก่ง เนี่ย แล้วเราเนี่ย จะรู้สึกกับมันว่ายังไงบ้าง ร่างกายต้องหย่อนนะครับ พอเราหย่อนแล้วเนี่ย mental เราหรือว่าความพร้อมในร่างกายเราความพร้อมทางจิตใจ มันก็จะสบายสบายไปด้วย relax ไปด้วยนะครับ รู้สึกผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะจรดเนี่ยเราได้เตรียมการที่เราจะเล็งไว้เรียบร้อยแล้ว พอเรายืนไปจรดแล้วเนี่ยการเล็งถือว่าเราถูกยืนยันแล้วว่าฉันจะยืนไปตรงนี้จะตีไปตรงนี้ ที่เหลือแค่สวิงให้มันสบายๆแล้วก็ปล่อยลูกบอลพยายามปล่อยลูกบอลไปยังจุดหมายที่เราต้องการนะครับ ฉะนั้นจริงๆก็ ไม่ได้บอกว่า มันจะต้องเป๊ะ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 หรือว่าจะต้องให้มันอยู่กับสิ่งที่ ถูกวาดไว้ก่อนนะครับ หน้านิ่งดีครับ แขนตึงก็ดีครับ ตึงตอน Impact จะดีที่สุดนะครับถ้าเราตึงตั้งแต่ Take away แสดงว่าตอน Impact เราต้องโคตรตึง นึกออกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยแรงก่อน Take away มันก็จะถูก ใช้ไปแล้ว เหลือไว้ Impact ก็ ค่อนไปแล้ว ก็จะหมดไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึงท่าจบเลยครับ ท่าจบเราก็จะเป็นไปได้ยากมาก ที่จะจบแบบ professional ที่เราอยากจะเป็นนะครับ แล้วก็ลองไปดูนะครับ แล้วก็มา discuss กันว่าแบบนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะไม่ตึงเราจะทำยังไง ลองหย่อนตรงสบายๆนะครับ set up สบายๆนะครับ ตอน Impact ค่อยตึง ค่อยตรง ค่อย เหยียดมันออกไปนะครับ จะใช้ follow through จะใช้คำว่าสายหรือว่า extension ภาษาหรูๆอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้มันเหยียดออกไปแล้วก็เหยียดด้วย ความ relax ความสบายๆอะไรทำนองนี้นะครับ หวังว่า <laughs> จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ลอง ติดตาม episode ต่อไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของพื้นฐานที่ผมเคยได้ยินมา 10 กว่าปีที่แล้วที่ยังพูดคุยกันอยู่เสมอนะครับ แล้วเวลานักกอล์ฟที่ คือผมอยู่ในสนามไดผมว่าโปรทุกท่านก็จะเหมือนผมนี่แหละ ก็จะได้ยินกันว่าหน้าไม่นิ่ง แขนไม่ตึงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่กับตรงนั้นนะครับ มันมีอย่างอื่นที่จะต้องทำมันมีอย่างอื่นที่จะต้องใส่ใจมากกว่า2อย่างนี้นะครับ คืออะไร ผมแนะนำก่อนนะสำหรับตัวผมคือโมเมนตัมครับ เราเล่น กอล์ฟอยู่บนโลกเดียวกัน แรงดึงดูดเดียวกันนะครับ ศึกษาแรงดึงดูด เหวี่ยงมันดูซิ เอ๊ะมันแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแล้วเราจะจัดการให้มันอยู่ในการแกว่งยังไงนะครับ แล้วเราก็จะได้วงสวิงที่เป็นของเราครับ กอล์ฟมันไม่ได้ ตึง มันไม่ได้สุดโต่งนะครับ มันไม่ได้ต้องเป๊ะ มันไม่ต้อง perfect นะครับ มันจะต้องมีการถ่ายเท บางเรื่อง ไปในจุดนั้นๆนะครับ ตีดีไม่ดีดีไม่ดี โคตรไม่ดีและก็โคตรดีในเวลาเดียวกัน จะเกิดเสมอในวันที่เราเล่นกอล์ฟเกือบทุกครั้งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นกอล์ฟให้ได้ดีตลอดเวลาทุกวัน ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เราต้องรับให้ได้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งสองสิ่งที่ผมพูดถึงหน้าไวกับแขนตึง มันไม่ได้บอกว่าคุณจะตีกอล์ฟไม่ดีนะครับ การที่จะทำให้แขนตรง แขนตึง แขนลดความเกร็งนะครับ ตลอดการสวิงเนี่ย หรือที่ว่าผมจะชอบเรียกว่า quiet hand หรือว่าแขนเงียบๆไปนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ผมว่ามันจะทำให้เราลด การเลี้ยงเอาอาหารไปเลี้ยงข้อมือเลี้ยง แขนโดยไม่จำเป็นนะครับ เอามาใช้ในจังหวะปล่อยพลังงานดีกว่าไหมเนาะ งั้นตรงนี้ก็ฝากให้นักกอล์ฟลองไปทดสอบดูนะครับ คือ ตรง แล้วก็พับศอกนะครับ ก่อนที่เราจะ set up นะครับ เราลองหย่อนแล้วก็ เอลจะมีสะบัดก้นใช่ไหม <laughs> สะบัดก้นสะบัดไหล่อะไรเงี้ย แล้วก็พับศอกแล้วก็หย่อนลงไปนะครับ ให้แนวแขนข้อศอกตรงนี้นะครับ หย่อนลงมาในแนวปกตินะครับ ไม่เกร็งแล้วก็แอ่นแขนขึ้นมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลอง set up แบบสบายๆ หย่อนแขนลง พับตัวดีๆนะครับ จุดพับตัวอยู่ตรงไหน ก็ลองไปค้นดูได้นะครับ ผมว่ามีโปรหลายๆท่านทำคลิปเรื่องนี้ไว้เยอะแยะมากมาย หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ถ้าโอเค ก็ลองไปใช้ดู ถ้าไม่โอเคก็ ลองหาวิธีใหม่กันดูนะครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่ควรจะเกร็ง ไม่ควรจะ ไปทำให้กล้ามเนื้อหด ก่อนเวลาที่จะออกแรงโดยไม่จำเป็นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวเจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวลองติดตามชมกันดูอีกทีครับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ